สวัสดีครับเพื่อนๆ ITsupermix วันนี้ผมมีแอปมา <laughs> เอาใจสายดูดวงนะฮะ ถามว่าดูดวงแบบไหน ก็คือดูดวงแบบไพ่ทาโร่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ITsupermix หรือว่าน้องๆ เกิดทันกันยุคของไพ่ทาโร่ไหม เดี๋ยวพี่จะมาแสดงให้ดูนะฮะว่าไพ่ทาโร่นั้นทำนายดวงกันยังไง ขั้นแรกไปที่ Play Store
กำลังเปิดกูเกิลเพลย์สโตร์
นี่นะครับ พิมพ์ไปว่าไพ่ทาโร่ อ่านและดูดวง นะ กดติดตั้ง เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขอยกเลิกก่อน มาดูรีวิวนิดนึง สำหรับแอปไพ่ทาโร่อ่านและดูดวงนะฮะ บริษัทนี้ผลิตโดย Touching Media Private Limited นะฮะ เกี่ยวกับแอปนี้ก็รู้ถึงความรักและอนาคตของคุณ ดาวน์โหลดแอปอ่านไพ่ทาโร่ที่ดีที่สุดนะฮะ แอปนี้มีคะแนนอยู่ที่ 4.6 ดาวนะฮะ ขนาด 23 เมกะไบต์ ยอดดาวน์โหลด 1 ล้านกว่าดาวน์โหลดนะครับ มาดูรีวิวนิดนึง ชอบมากๆเลย ตรงมาก แต่โฆษณาเยอะเกินไป อยากให้โฆษณาน้อยลง อีกคนว่าคุณมิโกะนะว่าเพิ่งค้นพบพอเปลี่ยนภาษารูปแบบการเลือกไพ่ก็ต่างกันไปด้วย และยังแม่นเหมือนเดิม ชอบตรงที่มีพลังงานบวกเสมอ คุณกิติพงศ์ว่าเราเปิดไพ่ครั้งแรกก็ตรงเลยค่ะ แต่อยากให้แก้เรื่องโฆษณาหน่อย <coughs> เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งนะครับ ตั้งเสร็จแล้วนะฮะลองเปิดขึ้นมา interface แรกที่พบเป็นตัวฉากหลังสีแดงเป็นรูปดาวนะฮะดูขลังนะฮะ แล้วมีโพลสีให้เรากดยอมรับนะฮะ การอ่านไพ่ทาโร่ก็เรียบได้เรียบง่ายนะฮะเป็นรูปแม่หมอมาเผชิญหน้ากับเราอยู่ กดเริ่มต้นครับ มีหมวดหมู่ให้เลือกตามนี้นะครับความรักความสัมพันธ์การเงินชีวิต ครอบครัวและเพื่อน ผมลองเรื่องการเงินดูนะฮะ เขาบอกว่า คิดคำถามของคุณและวาดบัตรเดียวจากแพ็คก็คือหมายถึงว่าให้อธิษฐาน คำถามในใจของคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินเช่นว่า สมมติผมจะถามว่า จะ หาการเงินในอนาคต จะฝืดเคืองหรือไม่ถ้าเกิดทำ YouTube ต่อไป ผมก็เลือกมาไพ่ใบหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่านี่ทำนายเลยนะฮะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเงินจะมาหาคุณ จากแหล่งที่ไม่คาดคิด และคุณจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน คุณจะหาแหล่งทำเงินเพื่อเพิ่มรายได้และอาจได้เปิดโครงการหรือกิจกรรมที่ภารกิจนี้ หรืออาจเริ่มต้นสิ่งใหม่ อันนี้ก็เป็นบทสรุปของ กิจกรรมนี้ฮะก็ มีหัวข้อมากมายความรักความสัมพันธ์อะไรก็มีให้เลือก เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะฮะ ส่วน <coughs> อีกแอปหนึ่ง ที่อยากจะฝากไว้ถ้ายังไม่จุใจนะฮะ
กำลังเปิด Google Play Store
แอปนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า Tarot Tarot นะฮะ Tarot นะครับ คะแนนถึง 4.9 ดาวเลยนะครับ ขนาด 8 เมกประเภท 3 บวก แล้วก็ยอดดาวน์โหลด 1 ล้านกว่าดาวน์โหลดนะฮะ เขาบอกว่าเป็นไพ่ทาโร่รายวัน ไพ่ทาโร่ 5 ประเภทพร้อมการตีความไพ่ นะฮะ มาดูรีวิวนะฮะ ตรงจนน่าขนลุกแต่ไม่มีภาษาไทย น่าเชื่อถือแต่ไม่มีภาษาให้เลือก ขอบคุณสำหรับคำทำนายที่แม่นยำของไพ่ทาโร่และขอบคุณผู้จัดทำแอปนี้ขึ้นมา แอปนี้ผลิตโดยบริษัท วาส ไม่แน่ใจว่าของสัญชาติ อะไรนะฮะ Was Cross Software นะครับ กดติดตั้ง แอปนี้ที่ดูรีวิวว่าเขาแม่น แต่ว่าไม่น่าจะมีภาษาไทยบอกนะฮะ เพื่อนๆที่ไม่สันทัดเรื่องภาษาก็อาจจะต้องแปลหรือว่าคนที่มี skill English ดีอยู่แล้วก็ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ในการเรียนรู้นะฮะ ในการตีความหมายนะฮะ วันนี้ก็แถมไป2แอป ให้จุใจกันไปสำหรับคอไพ่ที่ชอบดู คอดูดวงที่ อยากจะดูดวงสายไพ่ยิปซี ไม่จำเป็นว่าดูดวงของคุณได้เองดูดวงของตัวคุณเองนะฮะก็สามารถเอาโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนไปให้เพื่อน อธิษฐานแล้วก็ กดเลือกดูก็ถือว่าเป็นสนุกสนุกไปนะฮะ ว่า เรื่องดูดวงนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไปพอเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นไกด์สำหรับคนที่ ไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรก็ถือว่าเป็นความหวังทางเลือกหนึ่งนะ ในการช่วยเยียวยาจิตใจได้เหมือนกันนะ ลองเปิดดู เป็นโลโก้ไพ่ทาโร่นะครับ loading ฉากหลังเป็นรูปเหมือนดวงดาวเต็มอวกาศเลยนะครับ กำลัง loading อยู่ อันนี้ จะมีหมวดหมู่มาให้เลือกนะฮะ Classic Spread ก็คือ This three card will provide a general description of your day with some health advice ก็ถ้าตีความหมายก็คือว่าไพ่3ใบ Classic Spread ก็คือดูแบบคลาสสิกนะฮะ ก็จะอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับวันของคุณ แล้วก็ให้ข้อแนะนำทางด้านสุขภาพ ขั้นที่2ก็คือ The Daily Part ก็ จะหาคำตอบเกี่ยวกับ วันนี้ของคุณเกี่ยวกับงาน เงินและความรัก แล้วก็มา Couple Tarot ก็คือ ค้นพบ การทำการพยากรณ์ ของ คู่ชีวิตของคุณนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Card of the Day ก็คือหยิบไพ่ใบเดียว ที่จะช่วยให้ ค้นพบ ประสบการณ์ที่จะได้รับในวันนี้ผมจะลอง ไพ่ใบเดียวดูนะฮะกับ Card of the Day นะฮะ สุดท้ายมี yes or no ด้วยฮะ Take a deep breath and think of a yes or no question ก็คือคล้ายๆเหมือนอันเมื่อกี้ฮะ คือแค่อธิษฐานคำถามแล้วมันจะตอบว่าเป็น yes หรือ no ผมลองเอา yes or no ก็ได้ครับ โอเค ผมลองอธิษฐานว่าเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube เป็นยังไงนะฮะ ทำการสับไพ่ครับ shuffle กดที่ปุ่ม shuffle เพื่อทำการสับไพ่ สับกี่ครั้งก็ได้นะฮะ คราวนี้ผมจะเลือกแล้ว ได้มาเป็น The High Priestess ก็คือget the answer นะฮะ โอเค เขาบอกว่า the priestess change constantly as do the place of the moon เป็นตัวแทนของ ดวงดาวของพระและก็พระจันทร์นะฮะ มันหมายถึงว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ และเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผลประโยชน์ของผมนะฮะ แล้วก็โอกาสของผมจะมาถึงในไม่ช้า ให้ปล่อยให้การตัดสินใจของคุณโดย ปราศจากการขับเคลื่อน จาก สาระสำคัญหรือว่าเอกสาร อย่า rush นี่คือเสี่ยงไหมฮะ อย่าเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะหมายถึง อย่าเสี่ยงเรื่องการลงทุนอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ฝากไว้สำหรับไอทีบ้านๆสำหรับ2คลิปที่ดูดวงไพ่ทาโร่นะครับ ขอไปฮะ ITsupermix สำหรับเพื่อนๆที่ดู ดวงไพ่ทาโร่